มิงมิงมาแล้วจ้า
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
กิ้วกิ้ว ตาจวดนั่น
ฮะอันนั้นสกุชชี่
เด็กๆทำอะไรกันอยู่เนี่ยครับ เด็กๆฮะ
เล่นของเล่นค่ะ
เฮ้ยพี่ดีนี่มันคืออะไรอะ
ดินเบา
ดินเบาใครเป็นคนทำมาทำเองหรือเปล่า
หนูไปซื้อมาแล้วหนูก็ไปใส่น้ำ
อ๋อ
เนี่ย
หรือมันเป็นยังไงอะนิ่มๆหรอ
ทำเป็นไอติม
อ๋อ
อันนี้หนูทำเป็นไอติม
มันนิ่มๆอ่ะ โอ้ยได้นี่ทำเป็นไอติมอันนี้มันลูกโป่งนะครับไม่ใช่ดินเบา
แล้วบอกว่าแล้วหนูก็มีสกุชชี่ด้วย
อันนี้ก็มีสกุชชี่ด้วย โหดูสิ
แม่ขอหนูมีนะ
โอ้โห สกุชชี่ตูดเด็กน้อย
อาจจะเป็น
นี่จริงนี่นิ่มๆเลยแม่
ไหนดูสิสกุชชี่ตูดเด็กน้อย
อุ้ยแม่อย่าบีบแรงนะแม่ขออนุญาตขุนเขาหรือยัง
เฮ้ย
มันนี่ของพี่นาย
อ๋อมันของพี่นาย
เหรอคะ อุ้ยทำไมมันเยอะแยะจังเลยอ่ะป๋าดูสิ
ป้าก็ไม่รู้สิแต่มันเยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่
มันมีกลิ่นไหมเนี่ยมันมีกลิ่นไหม
ไม่ดีนี้ด้วยดีน้ำมันดีน้ำตาล
ไม่รู้ลองดมดูสิ ไหน
อุ้ยนี่ไง
ดีน้ำตาลอ่อน
อุ้ยน้ำตานอนอุ้ยมันนุ่มนิ่มเลย อุ้ยระวังเขาตดใส่หน้านะแม่
<laughs>
<laughs> อุ้ยมีอะไรอีกอ่ะพี่ดีมีอะไรอีก
พี่ดีจะเอาของมาให้
อ้าว
ป้าดูนี่
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดขุนเขาอ่ะจริงหรือเปล่าอ๋อพี่หมิงเรามาร้องเพลงให้
ใช่
ขุนเขากันดีกว่า Happy birthday
มาลิเฮโย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อุ้ยเร็วมากเลย เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยมีหนูมีอยู่ในรถด้วยนี่นะคะหนู
อุ้ย นี่มันสกุชชี่หมีเนย สกุชชี่คายเบบี้แล้วก็สกุชชี่อะไรอ่ะ
อ้าว
อุ้ยแม่
อะไรป๋า
เมื่อกี้ ป๋าเห็นต้นไม้สั่นอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไหนถ้างั้นอ่ะแม่จะลองไปดูว่ามันมีอะไรอีกแล้วโอ๊ย
ไปเร็วไป
วันนั้นก็ ต้นไม้สั่นวันนี้ก็ต้นไม้สั่นอีกเฮ้ย ป๋าไม่เห็นมีอะไรเลยป๋าตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย
อะไรแม่ จริงเหรอ
โอ้
ไหนดูสิ อุ้ยไม่มีจริงๆด้วยแสดงว่าป๋าตาฝาดแน่เลยแต่ว่าป๋าเห็นจริงๆนะแม่เขาหน้าขาวเลยแหละ
เห็นอะไร
แล้ว
หน้า
ใช่หน้าขาวแล้วเป็นเหมือนหน้ายิ้มอ่ะ
หรือว่าจะเป็นเจ้า ตัวตลก
ฮะ ตัวตลก
ใช่
เฮ้ย แย่แล้วละสิ แล้วเด็กๆล่ะ
เด็กๆพากันนั่งเล่นสกุชชี่อยู่นู่น
ยังอยู่ป๋าก็นึกว่าเขาหายไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวแม่
อะไรป๋า
ขุนเขา
ขุนเขา
เฮ้ย แม่
เขาไปถ่ายงาน
ไม่แม่
อะไรป๋า
ขุนเขาหายไปไหนก็ไม่รู้
เออจริงด้วย
เฮ้ย นะ เฮ้ย แม่ไปถามเด็กๆกันดีกว่าไปเร็ว อุ้ยเด็กๆเห็นขุนเขากันหรือเปล่า
นู่นนะไม่เห็น
ไม่เห็นอุ้ยพี่ดีเมื่อกี้พ่อเติ้ลเห็นหน้ากาก
ป้าจ๋า
ใครก็ไม่รู้ว่าหน้าขาวๆอ่ะ
พี่ ดีจ้ะ
เฮ้ยแย่แล้วแหละแม่โห พี่ดีก็ไม่เห็นหนิงก็ไม่เห็น งานนี้เราจะงานเข้าไหมเนี่ยขุนเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ป้าอาจกับแม่เหมย ต้องตกใจแน่เลยเราไปตามหาขุนเขากันก่อนดีกว่าแม่ไป
แถวนี้ก็ไม่มีเลยนะ
เออแม่ใช่มันไม่มีจริงๆด้วย
ไปดูในนู้นสิ
ไปไปไป
ตรงนู้นก็ไม่มี
เฮ้ยแม่ป้าว่ามันชักจะแปลกๆแล้วนะ
แล้วตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วมาก
เออ
ใกล้มืดแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หรือว่าป้าจะตาฝาดจริงๆด้วยแม่
ใช่แม่ว่าป๊าตาฝาดแล้วแหละ
อืม อุ้ยแม่ ป้าเห็นตรงนั้นแหละเมื่อกี้ แวบๆอ่ะ อุ้ยเขาหน้าขาวมากเลยแม่
เหรอ
ใช่
เฮ้ยถ้างั้นก็ไปกันป๊า
อุ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้ว
แถวนี้ใช่ไหม
เออตรงนี้แหละแม่ อุ้ย ไม่มีอ่ะ หรือว่าป้าจะตาฝาดไปจริงๆเฮ้ย แต่ป้าเห็นจริงๆนะแม่
อุ้ยใช่ตรงนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยตรงไหน
นู่นตรงแมงมุมอ่ะ
เฮ้ยไปเราไปดูกัน
มาเร็วๆป้าเร็วๆ
นี่ไงใช่แม่นี่แหละ ใช่จริงๆด้วย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
นี่ขุนเขา
นี่มันขุนเขานี่นะ อุ้ย
เฮ้ยที่ไหนได้อะป๊าขุนเขา
อุ้ย ป้าก็ตกใจหมดนึกว่าขุนเขาหายอุ้ย
ที่ไหนได้ขุนเขาก็มายืนเล่นอยู่ตรงนี้นี่เองอะป๊าแม่ก็นึกว่าใครอะใส่หน้ากากตัวตลกอะโอ้ย
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับหน้ากากตัวตลกสีขาวเป็นแค่ตัวแสดงในละครนะครับยังไงก็ไม่มีจริงหรอกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ ช่อง AmingmingTV ด้วยนะครับพี่หนูดีทีวีด้วยนะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย